เดินช้าทำไม
ก็ตกอะ ขอหาเลย
ฮะ
อย่าไปหาตรงนู้น แต่แม่งเดินไม่ถนัดทาง
ก็เดินมาดิ กลัวทำไม
กลัวตกอะที่หา
อะไร มาขโมยของเหรอ
เฮ้ย มันน่ากลัวเนี่ย เนี่ย เธอยังเดินเบอร์อันนั้นเลย
เอาดิ ขโมยของเหรอ เอาไปเดินตรงนู้นดิ
เฮ้ย กลัวตก เนี่ย ไม่เข้าใจคนที่เขากลัวๆ แล้วเห็นเขามา เขาก็กลัวๆ เดินกันนะ
นี่มองลงไปข้างล่าง
ไม่ต้องมอง
ไปเดินตรงนั้น มานี่ นี่ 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 ตรงนี้ อะไร
ตัวเองไม่ตก กลัวจริงๆ ด้วยนี่
อะไรวะ
คือความสวยของลูก เอ้า